ครับสวัสดีครับ พี่น้อง มิตรสหายสายเขียวหัวใจเดียวกัน ทุกท่านสู่ผู้สู่คนครับผม และสวัสดีพี่น้องทางช่อง YouTube นะครับ ครับมื้อนี้ช่อง วสันต์ดาวเทียมนะครับ กับรายการคนกับป่า ได้มาอยู่ที่พื้นที่ แถวตำบลสโนนี่นะครับบ้านนาวอยตำบลสโนอำเภอขันจังหวัดศรีสะเกษนะครับเป็นพื้นที่ ที่ให้เนาะเป็นเขื่อนไฮ เป็นไฮที่ปล่อยให้เขาเจ้า ได้เซานะครับเซาเฮ็ดมันนะครับเซาปลูกมัน มาประมาณเจ็ดปีครับ หกหรือเจ็ดปีนี่แหละพิธี เอ่อเซาปลูกมันห้าปีครับแต่ว่าผมมามามาขอคืนนี่อีกสองปีที่ปล่อยบ่ได้ปลูกอย่างนี้เลยนะครับเป็นสองปีเป็นเจ็ดปีที่แล้วนะครับ ก็เลยอยากมาคุย หรือว่าเสนอให้พี่น้องได้รู้ว่าการที่ปล่อยคนเซานะครับหัวข้อคือการปล่อยคนเซาที่เขาเซาหน้านะครับเซาไห้ มันเป็นการที่ ผมในความคิดของผมว่าเป็นการบ่ดีนะครับเป็นการที่ว่า หนึ่ง คนที่มาเซาไห้เนี่ย คันถือคนดีก็ดีนะครับถือคนดีก็ดีไป ถือคนบ่ดีก็คือหมายถึงว่าการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดปลูกมันเนาะ บางเทื่อเราต้อง อาศัย ใส่ฝุ่นขี้งัวใส่ปุ๋ยที่เป็นธรรมชาติแน่นะครับ แต่ว่าบางคนก็บ่ได้ใส่ให้เลยนะครับแต่บางคนใส่ให้กันยังดีนะครับ เพราะว่าแร่ธาตุที่เขาขนไปขายเนี่ยนะครับคือแร่ธาตุจากดินของเรานะครับดินที่เรา สั่งสมไว้แต่หลายปีนะครับ พอขนไปขายแล้วปุ๊บ เขาจะปล่อยดินที่ ห่างๆไว้ให้แต่เรานะครับ ปล่อยดินที่บ่มีคุณภาพ ที่บ่มีหยังเลยนะครับ เป็นดินขาวๆครับ ดินทรายขาว แล้วก็เขาก็ขนแต่แร่ธาตุไปขายเขาบ่เคยบำรุงให้นะครับมันก็สิเป็นแบบนี้นะครับ ดินที่บ่งามปลูกหยังก็บ่ได้นะครับผมเลยตัดสินใจ ปล่อย ปล่อยไว้สองปีครับผมตัดสินใจมาปลูกต้นไม้ ปลูกต้นไม้ในที่นี้ก็คือปลูกต้นไม้ป่านะครับบริเวณนี้แต่ตอนนี้บ่ทันเห็นนะครับปลูกปลูกผ่านไปได้เดือนหนึ่งนะครับ เดือนกับประมาณสิบมื้อนี่แหละครับ เดือนประมาณสิบกว่ามื้อนะครับเดือนครึ่ง ประมาณนี้นะครับเพราะว่าผมผมปลูกไว้ก็คือ มันเนี่ยมันท่านเห็นหยังครับมันมีส่วนหนึ่งอยู่ฝั่งฝั่งพุ่นที่เป็น ทางกรมป่าไม้ปลูกให้มันมีหลักมีหยังบ่ได้เบิ่งนะครับ ท่านเห็นต้นไม้แต่ว่ามันก็เห็นอยู่ครับ คันนั่งมึงหรือซองมึงอีหลีก็สิเห็นครับผม มันขึ้นอยู่กับต้นอื่นต้นต้นไม้อย่างอื่นนะครับต้นหญ้าต้นหยังนะครับ ผมก็เลยปล่อยให้มันขึ้นไปก่อน ครับปล่อยให้มันขึ้นแบบ ไปกับต้นหญ้าก่อนนะครับมันคุ้มดินกันอยู่ครับให้มันดินชุ่มชื้นอันนี้เป็นต้นแดงครับผม ปล่อยไว้มันขึ้นพอ ประมาณปลายฝนครับผมสิมาตัดหญ้า มาเกี่ยวหญ้าคุ้มเงามันครับ ตอนนี้แนมบ่เห็นต้นใหม่นะครับเนาะ พอปลายฝนผมจึงสิมาเริ่มเริ่มมาทำการตัดหญ้าคุ้มเงามันไว้เพื่อป้องกันยามหน้าแล้งอีก แล้วก็ไถนะครับไถลงเพราะว่าผมปลูกระยะห่างสาม เอ่อสามคูณสี่นะครับสามคูณสี่ระยะห่าง ก็เลยได้มา ไถทำให้พี่น้องเมืองว่าเริ่มต้นจากการปลูกแบบบ่มีหยังเลยนะครับแบบดินว่างเปล่า มันสิมันสิใหญ่บ่นะครับเป็นคลิปไปเฮ็ดคลิปไปนะครับ มันสิใหญ่บ่นะครับแล้วก็ นี่แหละเรื่องการให้คนเช่าที่นี่นะครับผมว่า เป็นการขายแร่ธาตุดินแล้วก็เป็นการแบบว่าหนึ่ง ขายแร่ธาตุสอง เสียโอกาสครับบ่ได้ค่าเช่าก็จริงนะครับ ได้ค่าเช่าแต่ว่าบ่ได้ บ่ได้แบบยั่งยืนครับเขาจ่ายเขาก็ได้ครับเขาบ่จ่ายก็คือบ่คือจบบ่ได้ แต่เกิดมาเฮาปลูกไว้สมมุติว่าผมปลูกไว้ตั้งแต่หกปีหรือเจ็ดปีที่แล้วนะครับ ต้นไม้ต้นนั้นสิใหญ่นะครับแล้วก็มีมูลค่าหลายกว่า และคุณค่ากันยิ่งหลายครับคุณค่าคุณค่ากับมูลค่านะครับมันต่างกันนะครับ คุณค่ามันสิหลายคือมันต้นมีมีหอมมีเงามี เอ่อ ใจล่ะ มึงแล้วมันร่มรื่นนะครับแล้วก็มีมูลค่าคือต้นไม้มีมูลค่าไปหนาเรื่อยๆครับ ผมก็ยังคิดเสียดายอยู่ว่าน่าสิปลูกไว้ตั้งแต่ เจ็ดปีที่แล้วที่ปล่อยเขาเซาให้นะครับ เป็นความคิดเนาะความคิดของผมแต่ว่ามันก็บ่ทันสายนะครับก็ลองเฮ็ด ก็เลยลองลองปลูกไว้ปีนี้ครับผม มันก็ติดแล้วครับได้เดือนกว่าๆก็เริ่มติด ถ้าเกิดว่าเรามีปุ๋ยมาใส่ช่วงปลายฤดูครับปลายฤดูฝนกลับมาเฮ็ด มาตัดหญ้าคุ้มให้มันนะครับมันก็สิมีสิทธิ์ รอดในหน้าแล้งอีกนะครับ ครับ นี่ครับคือเป็นต้นไม้ยังน้อยอยู่ได้เบี้ยมาหน่อยนะครับเบี้ยมาจาก ศูนย์เพาะชำภูสิงห์นะครับต้นใหญ่ก็ใหญ่ต้นน้อยก็น้อยนะครับ ผมก็บ่ได้ปลูกอิหยังเสริมนะครับปล่อยเลยครับปล่อยตามหญ้าปลูกขึ้นตามหญ้าแล้วมาเลยครับ บ่ได้ปลูกเสริมตอนนี้ผมใส่มะมึง ถ้าแม่นผมปลูกไว้ตั้งแต่สมัยเจ็ดปีที่แล้วเนาะ นี่ครับต้นไม้ที่มันเหลือที่ที่เหลือจากการถานี้ไถออกนะครับ มันอยู่ตามคันนาต้นนี้อาจจะเกิดถึงสิบแล้วมั้งครับแต่ว่าผมจงไว้นะครับ มันที่ต้นไม้ห้าปีหกปีเจ็ดปีสิบปีนะครับหลายต้นหลายอย่างอยู่นี่นะครับผสมกันอยู่ อันนี้คือในคันนาครับในขั้นไฮขั้นแดนนะครับ ที่เหลือไว้จากจากการถางออกนะครับจากการเทไถมันนะครับ สูงประมาณสิบกว่าเมตรแล้วครับต้นอันนี้ต้นบะเข่ง ตอนนี้ประมาณเจ็ดปีครับ ผมยังเสียดายเลยแต่แม่นผมจงไว้ทั้งหมดในไฮ่นี่ครับ สี่ สี่แป้งเอ้ยสี่ไร่นี่ ผมคิดว่าเป็นป่าแล้วครับตอนนี้เสียดายนะครับ เสียดายโอกาสเสียดายเวลาเสียดายดินนะครับเสียดายดิน เสียดายมูลค่าเสียดายคุณค่าของมันนะครับ นี่ครับต้นประดูแถวนี้ประดูก็มาแข่งครับใหญ่ดี ประดูมาแข่งย่างหน้านี่บ่ค่อยปานไหนนะครับ นี่ประดูครับหาหกปีหรือเจ็ดปีนี่แหละครับเพราะว่ามัน มันเกิดที่หลังก็มีนะครับ หลายต้นนะครับในป่าใน สวนป่านี่ นี่คือมันเกิดตามคะนานะครับตาม ที่เหลือไว้ที่จงไว้ ต้นไม้หลายๆนานาพันธุ์ครับเกิดขึ้นมาได้ แต่เสียดายเสียดายพื้นที่ว่างเปล่าพื้นที่ที่ปล่อยให้เขาเซานะครับเสียดายแห้ง เพราะฉะนั้นพี่น้องคิดดีๆนะครับเด้อก่อนให้เขาเซาให้ ครับต้นประเข่งครับ มันได้อยู่ครับได้แต่ค่าเซา แต่อนาคตข้างหน้ามันบ่ได้หยังเลยครับว่างเปล่ามาเริ่มต้นใหม่กันเริ่มศูนย์นะครับเริ่มเป็นศูนย์ นี่ครับ มันอีกบ่จักปีก็ใช้งานได้แล้วแต่ตอนนี้ก็คือได้การที่เอาประโยชน์ก็ได้งาครับงาเพชรพืชนี่แหล้ว ตัวนี้สงสัยต้องมาตัดเครือออกแล้วนี่ เครือหลายเครือหัดต้นใหม่บ่ใหญ่ครับ อยู่แถวนี้ก็ประมาณสามสิบต้นครับแถวนี้ ที่ยังเหลืออยู่ จะได้ตัวเก่าครับอยู่ ฝั่งนี้ผมก็เอาออกหลายต้นอยู่ครับตอนนั้นเฮ็ดไห้มันครับผม เป็นความเชื่อก็ว่าเฮ็ดไห้มันเนาะสิรวย สิได้เงินใส่ มันก็ได้อยู่ครับแต่น้ำขาดทุนครับผมผมเฮ็ดเองขาดทุนหรือปล่อยให้เช่า ก็เลยว่า เมื่อปล่อยเช่าแล้ว เห็นแล้วมันบ่คือครับ ดินเฮาก็พังเสียไปเรื่อยๆเขาใส่ปุ๋ยฉีดยาฆ่าหญ้าเรื่อยๆ ส้มไปเรื่อยนะครับ มันปล่อยเป็นป่ารุ่นนี้แหละครับผมเจ็ดปีหกปีเจ็ดปีครับหลายรุ่นครับใหม่ เป็นความคิดเนาะครับเนาะ ที่อยากให้พี่น้องได้คิดมึงว่า มันเขามีทีเฮ็ดจะได้ไว้มันจังสิมีคุณค่ามีมูลค่าขึ้นในอนาคตข้างหน้า เพื่อลูกหลานมาเฮาล่ะเพื่อต้มเฮาเองนะและเพื่อโลกนํครับได้หลายอย่าง นี่ครับประดูงาม ประดูหกเจ็ดปีนี่ครับ เกิดเองนะครับพวกนี้ไม่ได้ปลูก มันมีต้นแม่มันครับแถวนี้ไม่ได้ปลูก ฝั่งหนึ่งเป็นเป็นป่ายางพาราของลุงนะครับเนาะ ของญาติกันนี่แหละ ครับก็คือ มาถ่ายทำให้มึงคลิปสั้นๆนะครับเพื่อเป็นแนวคิดให้กับพี่น้องนะครับผม คือหนึ่ง เสียขี้ดินกันปล่อยเขาเซาเสียดินคือก็เสียยาฆ่าหญ้าหลายสองเสีย โอกาสเสียเวลาสาม มูลค่ากับคุณค่าทั้งด้านทรัพยากรนี่ บ่ทันครับบ่ทันใส่ ครับผมฝากให้คิดนะครับนอกจากช่องรายการคนกับป่า ครับผม
ฟ้า